สวัสดีครับแฟนคลับบ่าวเอดที่คิดถึงทุกทุกท่านเลยนะครับมื้อนี้บ่าวเอดมาเชียงคาน นะครับมาถนนคนเดินเชียงคานนะครับ นี่ครับบรรยากาศริมโขงนะครับอ่ะ เริ่มแรกอะนี่ครับมัสคอต นี่ครับสีสันของ จอดเลยนะครับผีตาโขนนะพี่น้องครับนี่ครับ ผีตาโขนนะครับ จุดเริ่ม <coughs> จุดเริ่มต้นในการเดินถนนคนเดินนะครับ ตอนนี้ก็ยามแลงประมาณ ห้าโมงเกือบหกโมงแลงนะครับพี่น้องไปะ ย่างขับไปเบิ่งถนนคนเดิน บ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้อง <coughs> บ่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ จุดเริ่มต้นก็ถนนชายโขงนะครับ นี่ คลิปนี้อาจจะ ถ่ายยาวๆเลยครับพี่น้อง ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ต้นซ้อยก็จะเป็นของกินนะครับนี่เมี่ยงคำนี่เมี่ยงคำ สิบบาท
มีน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่า
อันนี้ผู้ใดมาต้องกินนะครับ <coughs> ไปย่างไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผู้สาวหลายๆตัว แต่ว่าครอบครัวของผม ไปหัวใจระบุนี่ ย่างท่านกับท่านครับ ย่างประท่านกับกันย่างประท่านครับผมนี่ครับข้าวโป่ง ข้าวโป่งหรือข้าวเกรียบว่าวนะครับ ที่เชียงคานก็มีขาย นะครับ ของกิน ของกินหลายนะครับพี่น้อง ทางนี้จะเป็นถนนคนเดินแบบอนุรักษ์ในจังน้อยนะครับ ของอยู่ของกินผ้าเข้ามานะครับผ้าขาวม้าร้อยเดียว ซื้อสิบแถมหนึ่ง อันนี้คุณแนวมีแห้งตัวนี้ นะครับพี่น้อง แนวมีแห้ง มาซื้อได้เลยที่ถนนคนเดิน นะครับ ครอบครัวค่อยเดินไปเสียเหลือเกิน โอ้แนวดิบกาแฟ ผมต้องจัดแล้ว เดี๋ยวขากลับผมต้องได้ไปหนึ่งชิ้นแน่นอนนะครับที่ดริปกาแฟอันเท่าไหร่ครับ
อะไรคะดริปกาแฟร้อยห้าสิบจ้า
ร้อยห้าเดี๋ยวขากลับมา โอ้สวยครับพี่น้องเออว่าเฮ้ย ร้อยกว่าบาทหนึ่งไหม เออสวยสวยสวยพี่น้องเดี๋ยวขากลับมาพี่น้องผมไปนวดซะก่อนว่า ถ้าเขาซื้อตอนต้นซอยเขาสิถือบ่ไหวนะครับ เพราะมีแต่แนวอยากซื้อ นี่ครับ ต่อเลยครับต่อเลยมากับทัวร์จีน อ้าวมาถึงนี่แล้วเหรอ พี่ป้อมแล้วไปนวดแล้วเธอมีที่ดริปกาแฟด้วยซื้อให้หน่อยเด้อ
โอเคค่ะกลับ
ขากลับ นี่ครับมากับทัวร์จีนเจ๊ตุ่นกับเจ๊นุช
ขนาดทางวัดไผ่
นี่ครับข้าสองสาวย่างกันอยู่นะ
เรื่องนี้เนาะ พลัง
อุ้ย อันนี้สาวบ้านแก้งครับ <laughs> ผมเป็นสาวจีนสาวบ้านแก้ง โอ้ผีตะโคนน้อยนี่ครับ ผีตะโคนน้อย
นี่ถ่ายถ่ายถ่ายกับถ่ายกับนี่นี่ถ่ายกับนี่ก่อน เดี๋ยวไปถ่ายก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เข้ามาไอ้ตุ่มให้เจให้เจถ่ายให้ก็ได้
ครับหลังจากที่เขาวุ่นวายกับผีตะโคนน้อยแล้วก็
ใช่ไหม ไม่มีเสียงใช่ไหม
มนุษย์ทองคำ นี่ไงเธอ เมืองทอง ว้าวนี่ครับที่พัก ที่พักสวยงาม ผมมาดูอยู่เลยครับพี่น้องแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
เราจะไปดูกันของเล่นเข้าไปดู
สาวบ้านแก้งครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ
สาวมันเก่งมากครั้งแรกมาอย่างคุ้มเลย
ไปถ่ายผู้อื่น ไปถ่ายที่อื่นสิคะ
เท่าไหร่
ไปถ่ายผู้อื่น
มาอย่างคุ้มเลย
ไปถ่ายคนผู้สาวงามๆ
ถึงจังว่าไปหาทายผู้สาวงามมึงมาถ่ายเหมือนกับตากล้องเลยตากล้องมามันเต็มกล้องอะไรอย่างเลยตากล้องก็ได้ ไปก่อน ไป ไปเดิน คลิปนี้ยาวมาก
คลิปนี้ไม่ทำอะไรน้ำดัง
คลิปนี้ไม่ธรรมดาครับยาวมาก กล้องมั่วหรือว่าตากูมั่ววะ พี่ป้อมแกนวดที่ร้านไหนวะเนี่ย
เราอย่างมาก่อนแม่
ครับ สาวนาแก่กับสาววันแก้ง สาวนาแก่กับสาวสวยวันแก้งกำลังเดินเลือกซื้อของอยู่นะครับ
ลดราคาพิเศษนะคะปกติราคา
เดินละ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ที่เชียงคานนะคะ
เป็นจะใส่กว่านั่นอยู่เด้
นี่
อันนั้นขามันจำมัน
ใช่มันยาวเกินไง
นี่ค่ะนี่ค่ะร้อยยี่สิบค่ะ ปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
ขายของให้ด้วย
คน คนไทยร้อยยี่สิบแต่ว่าคนลาวเพิ่นลดให้เหลือร้อยเศร้า โอ้ ใครใครมาไม่กินเมี่ยงคำนี่มาไม่ถึงแล้วเนี่ย
ถ้าเราถ้าเราถ้าเรามาเชียงคานเราต้องนี
เนี่ย กินเมี่ยงคำนะครับ
่เมี่ยงคำค่ะ ยี่สิบบาท
นี่ครับ
ยี่สิบบาท เอามา
ซื้อซอยนั้นเอาเอา กำลังปุ่นทองพอดีหิวข้าว
เออเนาะ
เนี่ยครับสาว สาวหน้าแก่กำลังซื้อ
อะไรแกเดินผ่านไหนอะไรไม่ได้นะคะ
เมี่ยงคำ ไปเดิน เดินเดิน เดินเรื่อยๆ <coughs> อ๋อกางเกงอันนี้ กางเกงเมืองเลยเนาะ แม่นโลวะ เขามีกางเกงแมวกางเกงจ้าง เมืองเลยมีกางเกงกางเกงผีตาโขนนี่เด้พี่ตุล โคราชมีกางเกงแมวนะอันนี้มีกางเกงผีตาโขน
วันนี้มี energy นิดเดียวเองที่เหลือนี่เจ็บหมด
แต่ต้อง ว้าว
ป้ามัน
จัดจังแจก
ร้าน
มันเข้าประวันนั้นแค่เขาปัจจัยเอาวัน จอบวันท่านมา อาจารย์นั่นเราให้เรามันนั้น
มะพร้าวแก้วชิมได้ค่ะเกรดเอหวานน้อยค่ะ ลองก่อนได้ได้นะคะ
ไปครับต่อเลยครับพี่น้อง
สามกล่องร้อยสี่ห่อร้อยก็มีค่ะมีเอมีบีมีเกาะค่ะ
อันนี้มะพร้าวแก้วนะครับ
ลองก็ชิมก่อนได้นะคะ ลองได้ค่ะสามกล่องร้อยสี่ห่อร้อยค่ะ
โอ้น้ำลำไย
โฮเทล
ว้าว ไดโนเสาร์ แมนดูมันนี่วันเสาร์ครับ <laughs> มันนี่วันเสาร์ก็เลยเห็นไดโนเสาร์ มือมันอาทิตย์มันนี่ใส่สูทยังมา เมี่ยงคำพี่น้องกินเมี่ยงคำกัน กินเมี่ยงคำ เมี่ยงคำ
ไปดึงไหนว่าจะถูก เอามาสองเทียบ
บาเบิร์ ต้องเอามาทำเอง
กลับตอนไหนนี่ลูกพี่
อ้าวสองคนนั้นไปไหนอ่ะ
เขาก็เดินไปข้างหน้าแหละเธอ เขายังไปข้างหน้า
ถ้าไม่เห็นมีมะพร้าวเลย
มีเมื่อกี้นี่ไง
อันนี้ไหม
เออ
มันเหมือน
มีเสื้อมีกางเกงผีตาโขน
มันอยู่ไหน ทำไมไวจังวะยายตูนอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
พี่ตูนวะไปไวแท้อ๋อนู่นไง
ก็เธอเชิญช้า อันนี้คือการย่างไปเถียงกันไปกับคำเมีย พอใจละ
นี่ไง กลับมาเอ๊ะเจอกันแล้ว
เอา หมดแล้ววะ
บัวย่างลายที่เบิดค่าของเล่น <laughs> นั่นก็ไปเครื่องลอยแล้ว
อืมไปไป แล้วพวกฉันยังเดินไม่เสร็จเลย
หน่อย
อืม เดินยังไม่สุดเลย มาตั้งไก่ย่างแต่เครื่องเดียว
อ่ะลองชิมดิอร่อยไหม
มาฉันชิมแล้ว เจตุ้นเอาเบียร์วุ้นไหมเจตุ้น เฮ้ยไอติมผัด มีไอติมผัดด้วย คนไม่ค่อยหลายเลยมันนี้วันเสาร์จ้ะเนี่ยปกติคนสิหลาย เอานี่ก็ขึ้นได้ปันได <coughs> ของขาย ของขายเยอะแยะมากมาย นี่ไงมะพร้าว นี่ไงมะพร้าว มะพร้าวแก้วเกรดเอเลยครับ
เดี๋ยวไปฝากคุณยายเนาะ
อืม ดูไปฝากยายหน่อยสามห่อร้อย อ๋อไม่เอาซะงั้น ไปเดินก่อน เขาต้องซื้อเป็นถุงต้องซื้อเป็นถุง ซื้อเป็นถุงเลย ถุงละห้าสิบบาทเนี่ย อันนี้โรตีครับโรตีผีตาโขน นี่กางเกงผีตาโขนเด้อ โอ้หมู่บ้านสัตว์เป็นกิโลเลย ไป ไม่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 
ไปถ่าย
โอ้ คืออะไร คืออะไร
จับได้เลยนะคะ ไม้เท่าไหร่ ไม้ละยี่สิบบาทค่ะ
ว้าวหอย
จับได้เลยค่ะ
โอ้กุ้งหอยปูปลา มีครบเลยหลายพี่น้อง ของขายกันหลายๆของบ้านๆก็หลายครับ นี่ไงสี่กล่องร้อย ของเก่าโบราณหรอกพี่น้อง มันบ่แม่นช่วงหนา หนาไฮซีซั่นนะครับ คนก็มาย่างเที่ยวซื่อๆห้องพักกัน อาจจะบ่เต็มเขาก็ปิดแน่อยู่ ว้าวกุ้งหอยปูปลาอีกแล้ว กุ้งหอยปูปลา นี่ครับตรงนี้ตรงคนที่ถ่ายรูป คนที่มักมาถ่ายรูป เยอะที่สุด
ได้อยู่ได้ได้อยู่พอได้อยู่ เตะเตะเอาไปปัด
นี่คือห้องพักนะครับ ชิมฟรี อืมขวอย่างเนาะอ๋อนี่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 
แล้วเงินแบงค์สาวให้สิได้เว้ย
กุ้งหอยปูปลา นี่ครับจุดที่คนมักถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง นี่ครับ บ้านหลังนี้เอากลับแล้วเหรอ เอา บ่มีอย่างแล้วครับพี่น้องเอาเอาไว้สำนีสก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ว่าผมบ่าวเอสิพาไปเที่ยวไสมื้อนี้มาเชียงคาน นะครับมื้ออื่นไปไสเดี๋ยว เบิ่งกันอีก ยาวๆเลยครับพี่น้องครับข้างในก็เป็นโซนแบบนักท่องเที่ยวแบบ บันเทิงในจักหน่อยครับพี่น้อง สุดซอยละ ขอบพระคุณหลายๆครับ